ดูไปในไลน์ลง ตอนนี้มาอยู่แปลงที่ดินตรง อ่าหัวปวกนะครับ F F C A ร้อย F C A หนึ่งร้อย อันนี้นะครับเรามาติดป้ายนะครับผม ชวน ตากล้องมาด้วยนะครับ ซึ่งไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่แต่ว่าเราก็ต้องขอบคุณเขานะครับ ที่เขามาช่วยเราติดป้ายนะครับ เดี๋ยวนะครับ หาดูนี่ก่อน คุณถ่ายผมหน่อยสิ ถ่ายหน้าผมเนี่ย ได้ยัง เสียงอะไร ไม่ได้แล้วเนี่ยเสียงมาแล้ว โอเค ทุกคนเสียงอะไร เดี๋ยวนะรีบก่อนไม่ได้แล้วเสียงมาแล้ว เดี๋ยวถ่ายไปตรงทุ่งนาก่อนหรอก สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่ ตำบลหัวปวกนะครับอำเภอหนองแคเอ้ยอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีนะครับนี่ ก็เป็นเป็นแปลงที่ที่เรา จะขายนะครับผมอ่าอันนี้นะครับก็เป็นแปลงตรงนี้มีทั้งสองทั้งหมดสองแปลงนะครับ อันนี้แปลงนี้ห้าไร่นะครับผมห้าไร่สามงานสี่สิบสี่ตารางวานะครับ ส่วนอีกแปลงหนึ่งนะครับ ก็อยู่ติดกันนะครับ เป็นพี่น้องกันนะครับเนาะ อ่า อีกแปลงหนึ่งก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ ห้าไร่ สามงานสี่สิบสี่ตารางวาเหมือนกันเนี่ยครับเหมาะ เหมาะมากเลยครับผมเหมาะที่แบบ ใครที่รักแบบ ธรรมชาตินะครับ แบบ เนี่ย อันนี้ก็ด้านหน้าก็จะเป็นคลองส่งน้ำแบบนี้นะครับเป็นคลองไส้ไก่เนาะฝั่งโน้นจะเป็น อันนี้ติดถนนดำเลยนะครับเนี่ยอันนี้รถผมก็จอดตรงนั้น อ่ะลืมชี้ดูนั่นรถผมก็จอดกำลังมาปิดบ้านนะครับ แล้วก็อ่ะชวนลูกสาวมาช่วยเป็นตากล้อง อันนี้ก็จะเป็นคลองส่งเขาเรียกอะไรนะ คลองส่งน้ำเนาะอ่า โอเคนะครับ พอดีรีบนิดนึงพอดีลูกสาวต้องไปตัดแว่นนะครับ อันนี้ก็จะแปะแปลงมันแปลงทั้งสองแปลงติดกันนะครับ ตรงด้านริมตรงนั้นนะครับ ตรงนั้นอ่ะจะเป็น ที่เขาปลูกข้าวโพดอ่ะจริงๆเป็นถนนนะครับ ถนนของแปลงเนี้ยแปลงจริงๆแปลงเนี้ยขายก่อนนะครับ แล้วพอดีผมมาทำ มาทำเป็นนายหน้าขายให้แล้วก็ อ่าแปลงโน้นนะครับ ซึ่งเป็นน้องสาวก็เลยบอกเอองั้นเราฝากขายด้วยนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ไปคุยกับคุณ อ่าคุณน้านะครับเนาะอันนี้เป็นคุณแม่นะครับเนาะรุ่นเดียวกับคุณแม่ผมเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดู อันนี้ติดถนนดำนะทุกคนเนี่ยแปลงที่ดินนะครับ เดี๋ยวต้องรีบแล้วครับ เพราะว่า ตากล้องผมเขารอแล้วเขาก็จะหงุดหงิดนะครับ เลยมาติดป้ายนะครับ สดๆเลย อันนี้เดินข้ามฝั่งมา นี้นะครับ ก็จะเป็นคลองส่งน้ำนะครับ นี่นะครับ ก็คือถ้ามาอยู่ครับ ถ้ามาอยู่เนาะ น้ำไฟก็มีหมดเนี่ยครับ ก็เป็นไฟนะครับ ก็มีไฟหมดแล้ว ตรงนี้ก็มีประปานะครับ ประปาหมู่บ้านมีหมดแล้วนะครับ ก็แค่ นั่นเฉยๆ โอเค ก็แค่ อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมเตรียมอุปกรณ์ติดป้ายนะครับ มายืนหลบแดดก็ได้ลูกอยู่ หรือจะไปยืนตรงนู้นก็ได้นะตรงท้ายรถก็ได้ โชคดีนะครับที่ว่ายืม ยืมบันไดพี่รู้จักกันนะครับพี่ทุกคนนะครับต้องขอบคุณมาก พี่กันอยู่แถวๆนี้ครับ เป็นเจ้าของ รถพ่วงนะครับสิบล้อใครมีงานวิ่งดินวิ่งอะไรก็ มาใช้ ผ่านมาไปรับลูกจากโรงเรียนแล้วก็ เลยมาเลยนะครับเลยเลยมาที่แปลงติดเอาป้ายที่ร้านนะครับ แล้วก็ติดป้ายเลยนะครับ นะ นะครับทุกคน ขึ้นมาด้วยความมั่นใจแต่ว่าไม่ได้เอาที่มัดมานะครับ อ้าวนาฬิกาก็บอกว่าเรา นั่นเป้าหมาย ดีนะเมื่อกี้พี่ก็ให้ยืมบันไดน้อยไปบันไดไอ้ เก้าอี้ เก้าอี้สองขานะบอก มีบันได ก็เลยไปหา รบกวนบ้าน เห็นไหมหรอกชัดป่ะ อ้าวเฮ้ย ป้ายหาย เธอก็ไม่บอกฉันเลย โอเคนะครับ ทำป้ายมาสั้นมานิดนึง โอ้ แม่ท่านที่ท่าทางท่าน อวยชัยใหญ่นะมาถึงก็ลมพัดเย็นสบายเลยนะครับ โอเค มันไปฝั่งโน้นเยอะใช่ไหมลูก ใช่ป่ะ มันต้องเอียงหน่อยป่ะ มันกลางยังไงลูก มันมันบิดเบี้ยวงั้นแหละเธอ <laughs> เธอก็ถ่ายอย่างเดียวเลย เธอก็ไม่ดูให้ฉัน คุยกับวัยรุ่นเราต้องคุยภาษาวัยรุ่นนะครับ บอกอะไร อะไรนะ ได้ยังมีโอกาสยัง แต่ว่าแค่เราจะ ล้างไว้เฉยว่าระยะไหนเฉย ถ้าเป็นงี้ได้ป่ะ แล้วเราก็ดึงไปฝั่งโน้น ไม่ดึงให้มันตรงก่อนไง ผมก็จะให้เก้าอี้ ดีนะป้าบอกว่า ถ้าเกิดมันสูงผมจะทำไงพี่ ได้ไหม เป๊ะเป๊ะเลยปะ ไปไหน ได้แล้วมั้ง ฮะ ได้ปะล่ะ ไปไหน มันตึงยังอ่ะ ไม่ดูมันเหมือนมันไม่ตึงอ่ะ เรื่องไงวะ เฮ้ยได้อยู่ ก็เลยต้องใช้หลอดกาแฟวัด ตายเขาไอ้เสาตรงไหน ดึงออกจับ ก็เอาหัวท้ายให้ตึงก่อนนะ ได้ไหมลูก ดูดู ที่ตาเดี๋ยวไม่ต้องดูที่กล้อง โอเคครับ ไม่ได้ โอเค เห็นไหมลูกห้าไร่สาม เดี๋ยวอย่าเปิดนั่นดิเดี๋ยวมันละเมิดลิขสิทธิ์ อย่าเปิดอย่างอื่นเดี๋ยวเสียงอื่นเข้าไปเดี๋ยวละเมิดลิขสิทธิ์ พอไลฟ์สดอยู่ เดี๋ยวมันไปละเมิดลิขสิทธิ์เอาเสียงอื่นเข้าไป จะเปิดมีเสียงดนตรีเลย เดี๋ยวไปละเมิดลิขสิทธิ์ช่องอื่นเขา ถ้าเอาพี่โมมาเนี่ยบ่นพ่อ พ่อเพิ่งมาถึงเองถึงก็ก็เอายายไปไว้ที่บ้านแล้วก็มา แล้วก็มาเอาป้ายเนี่ย แล้วก็มารับมิวอีก มิวก็โทรมาพอดี คน ที่ดินแปลงนี้ก็ ขาย ราคาไร่ละล้านนะครับขอ คุยไปไม่มองหน้าไปนะเพราะว่าลูกสาวจะต้องไปรีบตัดแว่นครับ เขาจะต้องรีบตัดแว่น ขออนุญาต คุยไปไม่มองไป ก็คือไร่ละ หนึ่งล้านบาทนะครับ ค่าโอนก็ หาร คนละครึ่งค่าโอนคนละครึ่งนะครับผม ราคาจริงๆแล้วต่อรองได้นิดหน่อยนะเพราะว่า แปลงอยู่ตรง ตอนแปลงเนี้ยครับ มันแค่ไอ้เขา ไร่ละล้านห้านี่ลดมาแล้วนะครับ ที่รู้จักกับผมครับ ตั้งไว้ล้านสอง แต่ว่าเออท่านก็ คุยเยอะนะครับ ท่านก็เลย ว่าขายได้นะแม่เนาะจะได้ขายได้อะไรเงี้ยครับ ท่านก็เลย ตัดสินใจขายนะครับลดราคามาเหลือล้าน ไอ้บุญ แปลงแบบนี้เนาะ อยากเห็น แจ่มสวยงามครับทุกคนรีบเก็บของก่อน นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวอธิบายเล็กน้อยนะครับ นี่ถ่ายถ่ายแปลงที่ไปก่อน เดินไปก่อนก็ได้เดินไปดูวิวก่อนก็ได้ เดี๋ยวพ่อเดินไปคุยตรงแปลงที่ตรงนั้น ไปเดินไปตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวพ่อเก็บของก่อนแล้วก็พ่อไลฟ์แป๊บเดียว ไม่ถ่ายถ่ายตรงนั้นไปเลย เก็บของแป๊บนึงครับเดี๋ยวมาคุยด้วย เนาะผ้าไอ้นั้นตุงเลย ป้ายตุงเลย โอเคครับทุกคนนะครับ ขอบคุณมินิกมากครับกดไปแปดให้กับมินิกด้วยสวัสดีครับทุกคนก็ ที่ดินแปลงนี้นะครับเนาะ อ่าอย่างที่ให้ดูตอนต้นคลิปเนาะก็ติด ด้านหน้าติดถนนดำแล้วก็มีน้ำด้วยนะครับเป็นเป็นอ่า เขาเรียกอะไรนะ อ่าเป็นคลองส่งน้ำนะครับเนาะเวลาใช้ยามแล้งหรือเกษตรกรรมนะครับเนาะแล้วก็ ด้านหน้าที่เนี่ย แปลงรอบข้างเนี่ยก็ พูดง่ายๆบรรยากาศดีมากนะถ้าทุกคนเห็นนะครับเนาะอันนี้ก็ เนื้อที่ห้าไร่สามงานสี่สิบสี่ตารางวานะครับราคาไร่ละหนึ่งล้านบาทนะครับทุกคนนะครับราคาไร่ละหนึ่งล้านบาทนะครับแล้วก็ค่าโอนเนี่ยก็คนละ คนละห้าสิบนะครับห้าสิบอ่าคนละครึ่งห้าสิบคนละครึ่งนะครับตอนนี้ก็ให้คนเขาเช่าทำนาอยู่นะครับเนาะอ่าแล้วก็ อ่า ด้านริมตรงโน้น อ่าเดี๋ยวชี้ให้ดู ด้านริมตรงนี้จริงๆแล้วเป็นถนนนะครับ อันนี้คนที่เขาเช่าทำนาเนี่ยเขาก็ปลูกข้าวโพดไปด้วยนะครับ จริงๆแล้วเป็น เป็นพื้นเนี่ยเป็นถนนไปถึงต้นโน้นอ่ะ ต้น อ่า ต้นตะอ่า เขาเรียกต้นอะไรนะตะกู อ่าโน่นนะครับ ต้น ต้นสูงๆตรงนั้นนะต้นตะกูนะครับนะถนนก็ไปยาวสุดที่ครับ ที่ก็จะอยู่ตรงโน้นอ่ะ ถ้าทุกคนเห็นนะไอ้จอมปลวก เนี่ยเหมือนเหมือนสองล็อกเนี่ยครับห้าไร่นะมันจะเป็นแนวยาวเนาะ อ่า ก็เหมาะเหมาะกับการที่จะมาเป็นที่อยู่อาศัยนะครับ หรือว่าทำเกษตรกรรม หรือแบบใครอยากมาใช้ชีวิตยามเกษียณหรือว่ามาสร้างหมู่บ้านเนี่ยผมว่าสบายเลยนะครับ หมู่บ้าน เพราะว่าจริง ๆ แล้วตอนนี้ไม่ได้ขายแค่ล็อกเดียวนะครับ ขายสองล็อกนะครับ ก็คือ อ่าล็อกอันนี้เป็นล็อกของคุณแม่นะที่เป็นพี่ของ อ่าเป็นแม่ยายของพี่ที่ที่รักกันท่านหนึ่งนะครับพี่ตุ้ยนะครับเนาะแล้วก็อีกแปลงหนึ่งนะครับ ก็อยู่ข้างกันนะครับเนี่ย อีกแปลงหนึ่งเนี่ยก็อยู่ข้างกันนะครับนี่ครับ เนี่ยเป็นวิวดีมากนะครับบรรยากาศดีมากนะทุกคน เนี่ย คนลองดูดิ อันนี้ก็อีกฝั่งฝั่งนี้ก็ห้าไร่เหมือนกันนะครับถ้าพื้นที่เท่ากันนะครับ ห้าไร่นะครับสามงานสี่สี่ตารางวาเหมือนกันนะครับ มีสองโฉนดนะครับ อ่า จะซื้อใครแบบ งบถึง <laughs> งบถึงก็จัดไปเลยครับสองล็อกสบายแล้วสร้างหมู่บ้านจัดสรรแล้วก็ทำตรงเนี้ยเป็นเลนกลางเนี่ยก็ทำเป็นถนน เป็นถนนได้เลยสบายนะครับแปดเมตร โอ้โห สบายเลยนี่ครับวิว คือดีมากนะครับผมทุกคน โอเค ผมก็ ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ แค่นี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปส่งลูกตัดแว่นนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวนะจบตรงไหนเนาะ ผมเพิ่งมาไลฟ์สดบน Facebook นะครับ อ๋อ นี่ไงกดกากบาทปิด คุณแน่ใจว่าจะหยุดสตรีมมิ่งไหม ใช่ตกลง